ดีค่ะวันนี้ค่ะก็จะมารีวิวของที่พิมไปซื้อมาจากสำเพ็งนะคะ พิมไปสำเพ็งมาเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้รีวิวนะคะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นกระเป๋าค่ะ อย่างนี้นะคะ อย่างที่สองก็จะเป็นแหวนค่ะ นี่นะคะ อย่างที่สามก็จะเป็นเลนส์ค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็จากร้านชวานะคะก็คือ อย่างที่สี่ของเราค่ะ เป็นร้านชวา ก็จะเป็นสกุชี่ค่ะ อันนี้ที่ซื้อมา นี่สโลว์ด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็น ไข่ค่ะ ก็แกะไปเรียบร้อยแล้วนะคะ พิมพ์ไปแล้วค่ะ ก็เหลือแบบเป็นคอลเลกชันที่พิมเก็บไว้นะคะ พิมพ์ได้ ตัวนี้มา2ตัวค่ะ แล้วก็มินนี่เมาส์อีก1ตัว นี่นะคะ วันนี้นะคะพิมก็ต้องขอลาไปแล้วค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้พิมพ์นะคะ ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย